โอ้โอ้โดนครับ โดน อืม ไม้เดียวเลยครับเปลี่ยนมุมกล้องตี อุ้ย ใช้สายแก้คันตีนะครับ ผมขยับมุมกล้องหนีมัน เห็นมันขึ้นจิบน้ำอยู่หลายตัวนะครับ ก็ นี่ครับ เลย เย็นครับ สายแก้คันสีขาวเป็นส่ายจิ๋วนะครับ นี่ครับ ส่ายจิ๋วกับปลาช่อนนี่ครับ ไซส์โอเคเลย นี่ครับ หลุดลงตกพอดีนะครับ สาย ที่ว่าดิ้นลงน้ำไปแล้ว ส่ายจิ๋วนะครับ ส่ายจิ๋วสีขาวนะครับ สุดยอดครับ